ชะตากรรมของพรรคเพื่อไทยโดยคุณทักษิณชินวัตรนะครับ รู้สึกว่ามีชะตากรรมเยอะมากมาย วิบากกรรมเยอะช่วงนี้ ติดคุกติดตารางอุ๊งอิ๊งก็กระเด็นจากการเป็นนายกรัฐมนตรีมา ต่อไปเนี่ยอาจารย์ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็คุณทักษิณจะรอดไหม ที่สำคัญเนี่ยพรรคเพื่อไทยทิศทางเขาน่าจะเป็นยังไง อาจารย์ลองวิเคราะห์กันนิดนึงได้ไหมครับ
ชีวิตของคนเนี่ยถ้าติดคุกนี่ต้องถือว่าต่ำสุดแล้วนะหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะสำหรับคนระดับคุณทักษิณ เออแปลกมาก คดีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย อัยการที่เขาตั้งคณะทำงานเขาก็มีความเห็นว่าจะไม่อุทธรณ์ จู่ๆอุทธรณ์ตอนที่คุณทักษิณติดคุกอยู่นี่อีกเออมันเหมือนผีซ้ำด้ำพลอยยังไงไม่รู้จู่ๆศาลฎีกาพิพากษาให้ชำระภาษีอีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านโอ้มันเหมือนกับสารพัดสารเพประดังประเดเข้ามาเลยชีวิตคนเนี่ยสูงสุดวันนี้ต้องถือว่าคุณทักษิณต่ำสุดลูกน้องเก่าที่อยู่ด้วยกันมา กลายเป็นฝ่ายตรงข้ามบางคนถึงกับทำตัวเป็นศัตรูเสียอีกทั้งทั้งที่เคยโค้งคำนับนายนายทุกคำ วันนี้ กลับกลายเป็นศัตรูเป็นคู่แข่งกันทางการเมืองแต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะคนถ้าไปติดคุกเนี่ยบางทีมันอาจจะได้ใช้ช่วงหนึ่งของวันเวลานั้นเนี่ยทบทวนเหตุการณ์ต่างๆตลอดจนบุคคลสถานการณ์รวมทั้งตัวเองด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็อาจจะมองได้ว่ามันเป็นผลดีแต่มันมีสิ่งที่คำถามที่คุณถามมาว่าอ้าวแล้วจะสู้หรือเปล่า แล้วจะเดินกันไปยังไง ทั้งตัวคุณทักษิณและก็พรรคเพื่อไทยซึ่งคนภายนอกบางคนก็บอกว่านี่มันตกต่ำที่สุดแล้วพรรคเพื่อไทยก็มีแต่จะเป็นพรรคขนาดกลางหรือขนาดเล็กมองกันไปถึงขนาดนั้นใครจะมองอย่างไรก็ช่างแต่ผมก็มีมุมมองอีกมุมหนึ่งผมว่าสถานการณ์นี้ ถ้าคุณทักษิณไม่สู้ตายลูกเดียวแพ้ซิโลลาบลาบคาบไปหมดเผลอๆจะถูกกินทั้งกระดานดังนั้นเมื่อมันถึงเวลานี้แล้วเป็นใครใครก็ต้องสู้เพราะถ้าไม่สู้มันแพ้ประตูเดียวแล้วถามว่าจะหนีหนีไปทำไม ก็เคยหนีไปแล้วเกือบยี่สิบปีมีอะไรดีขึ้น ในที่สุดมันก็สู้ประเทศไทยไม่ได้เมื่อมาแล้วมันก็ต้องสู้และก็คงจะไม่หนีไปอีกอย่างแน่นอนและผมก็เชื่อว่าเขาต้องยืนหยัดต่อไปบนผืนแผ่นดินไทยและการสู้ครั้งนี้ไม่ได้สู้กับการปฏิวัติรัฐประหารแล้วก็ไม่ได้สู้กับปืนไม่ได้สู้กับทหารสู้กับใครครับสู้กับคุณอนุทินชาญวีรกูลและมีคุณเนวินอยู่ข้างหลัง ก็เป็นลูกน้องเก่าของคุณทักษิณทั้งนั้น อีกคนหนึ่ง พรรคกล้าธรรมคุณธรรมนัสก็ลูกน้องเก่าของตัวเองหมาดหมาดนี่แหละครับเผลอๆอาจจะนั่งกินไวน์กันอยู่ทุกวันก็ได้กลับกลายมาเป็นฝ่ายตรงข้ามคู่แข่งทางการเมืองก็คู่ต่อสู้นี้เป็นคนที่คุณทักษิณรู้เช่นเห็นชาติรู้กำพืชรู้ความเป็นมาทั้งสิ้นบางคนคุณทักษิณอาจจะปลูกปั้นมาก็ได้คู่แข่งนี้ไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์และคู่แข่งนี้ไม่ใช่สามปอเหมือนเก่าก็มันเห็นอยู่อย่างนี้ไม่สู้ได้ยังไงและคนอย่างคุณทักษิณเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าการที่จะทำให้ตัวเองชนะนั้นทำอย่างไรแล้วก็เคยทำมาได้ ถึงขนาดว่าเป็นรัฐบาลพรรคเดียวมีคะแนนเสียงแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และพ่ายแพ้ ข่าวที่แล้ว ก็เป็นเรื่องที่ตัวเองคาดไม่ถึง รู้อยู่แล้วว่าไอ้ที่มันไม่ชนะมันเป็นเพราะอะไร ประมาทเกินไปหรือเปล่าแปลว่าคนที่รู้ว่าทั้งแพ้และชนะนั้นก็คือตัวคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเอามาดูถึงความพร้อมทางการเมืองมีพรรคไหนบ้าง ที่มีความพร้อมเหมือนคุณทักษิณคำว่าพร้อมเนี่ยคนในพรรคพร้อมไหมต้องถือว่าพร้อมมากกว่าพรรคการเมืองอื่น อย่างน้อยที่สุดมีอดีตสสที่อยู่ในพรรคเนี่ยร้อยกว่าคน เป็นต้นทุนเดิมของตัวเองอยู่แล้วพรรคอื่น มีสสถึงร้อยหรือเปล่าไม่มีเอาด้านเงินทองทรัพย์สินพร้อมกว่าคนอื่นไหมผมว่าพร้อมกว่าคนอื่นแล้วก็มากกว่าคนอื่นแถมคุณทักษิณแม้ว่าชื่อเสียงเขาอาจจะจางหรือบางไปบ้างเด็กรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้จัก แต่แฟนคลับรุ่นห้าสิบขึ้นเนี่ย รู้จักคุณทักษิณและก็ได้จากนโยบายของคุณทักษิณเนี่ยชัดๆตรงๆสามสิบบาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้าน อะไรลดหนี้ต่างๆทั้งหมดเนี่ยมันยังตราตรึงอยู่ในความทรงจำของคนรุ่นนั้นๆรวมทั้งข้าราชการเนี่ยที่เติบโตมาในยุคนี้ ก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากนโยบายของคุณทักษิณ ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่า พรรคเพื่อไทยโดยคุณทักษิณจะอย่างไรก็แล้วแต่แฟนคลับเหล่านี้ยังมีอยู่แต่พรรคภูมิใจไทยและพรรคกล้าธรรมเนี่ยเขาไม่มีแฟนคลับเหมือนกับคุณทักษิณมี เรียกว่าต้นทุนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเอาลำพังฐานเดิมนี่ก็เป็นตัวตั้งได้แล้ว และถ้าสามารถ สร้างฐานคนรุ่นใหม่ๆ และสสในพื้นที่ใหม่ได้ขึ้นมาสร้างนโยบายดีๆขึ้นมาเหมือนสมัยที่คุณทักษิณเนี่ยตั้งพรรคไทยรักไทยครั้งแรกด้วยนโยบายดีการหาเสียงดีการดำเนินการดีและทีมงานที่เข้มแข็งเนี่ย ผมว่ามันก็สามารถจะเสริมและก็เติมให้ได้เป็นร้อยขึ้นแน่นอนครับทั้งหมดเนี่ย มันจะโตและมันจะเข้มแข็งมันจะได้เสียงมากเนี่ยมันอยู่ที่ผู้นำ และทีมงานที่เข้มแข็งถ้าได้ผู้นำดีทีมงานดีผมเชื่อว่ามันไปได้เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับคุณทักษิณทั้งหมดเนี่ยมันทำให้สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยคนในพรรคและองคาพยพต่างๆทั้งในพรรคเนี่ยจะต้องกลับมาทบทวนกันให้ดีมาเจอสถานการณ์แบบนี้ยังจะต้องทำกันแบบเก่าๆเหมือนที่เป็นหรือเปล่ามุงคนนู้นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แล้วก็ไม่สนใจซึ่งกันและกันเวลามีอำนาจแล้วก็แบ่งพรรคแบ่งพวกไม่สนใจคนที่ไม่ได้เป็นสสไม่ได้สนใจกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เท่าที่รู้เนี่ยมันแตกกระสานซ่านเซ็นทำให้พรรคเนี่ยไม่เป็นเอกภาพสถานการณ์นี้แหละครอบครัวเพื่อไทยเนี่ยจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองอันดับแรกต้องดูคนทุกกลุ่มทุกหมู่ทุกเหล่าในพรรคให้เข้มแข็งให้เหนียวแน่นรักกันให้มากขึ้นช่วยเหลือเกื้อกูลกันให้มากขึ้นที่สำคัญใกล้ชิดกันให้มากขึ้นนึกเสมือนหนึ่งว่า เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน อย่าเหมือนตอนที่มีตำแหน่งตอนที่มีอำนาจ ปล่อยให้กระจัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทางและอีกประการหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลือดที่ไหลออกนั้น เอาละใครจะไปก็ไป ใครจะอยู่ก็อยู่ และใครยังเหนียวแน่นอยู่กับพรรคเพื่อไทยในสถานการณ์นี้ นั่นแหละ ถือว่าเป็นคนที่ใช่ แม้จะได้ไม่มากแม้จะมีจำนวนน้อยแต่เป็นคนที่มีคุณภาพดีกว่าจำนวนมากแล้วมีปัญหาเหมือนที่เคยมีมาแล้วพรรคเพื่อไทยต้องมีการสรุปบทเรียนในสถานการณ์ที่รุ่งเรืองในสถานการณ์ที่มีอำนาจนั้นเป็นอย่างไรและในสถานการณ์นี้ที่ใครต่อใครมองว่าตกต่ำสุดๆขนาดผู้นำจิตวิญญาณต้องติดคุกติดตารางทั้งหมดเหล่านี้ ทั้งคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยต้องรวมกัน เป็นหนึ่งเดียว สู้ยืนหยัด ทั้งหมดไม่ใช่ตัวคุณทักษิณและไม่ใช่พรรคเพื่อไทย แต่เพื่อความเป็นธรรมเพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างที่คุณทักษิณเคยทำมาแล้วในอดีต ดังนั้นสถานการณ์นี้จึงเป็นสถานการณ์ที่สำคัญที่คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจะได้เห็นของจริงแห่งชีวิต และที่แล้วมานั้น จะได้รู้เลยว่า ไอ้คนที่ห้อมล้อมคนที่มาแห่แหนอยู่นั้น มันของปลอมหรือของจริงผมว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณในวันนี้อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ผมว่าแฟนคลับเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกเลยนะว่าตัวคุณทักษิณไม่ได้รับความเป็นธรรมตัวคุณทักษิณถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า มันถาโถมเข้ามาตอนนี้มันชัดๆเลยนี่นี่แหละ มันจะเป็นพลังให้กับพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณใครต่อใครที่ประเมินกันว่าเขาจะต่ำนั้นอาจจะไม่ต่ำเพราะแรงผลักดันที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณมันจะแปลงความสงสารความเห็นใจ เป็นคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทยอาจจะเป็นสิ่งที่พลิกผันทางการเมืองให้พรรคเพื่อไทยได้คะแนนมาในลำดับต้นๆก็เป็นไปได้การต่อสู้ของคุณทักษิณในครั้งนี้ จะเป็นการต่อสู้เพื่อความจริงแห่งชี